สวัสดีค่ะ งานกายภาพบำบัด กลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลราชวิถี วันนี้จะมานำเสนอวิดีโอชุด การจัดท่าทางในท่านอนหงาย และการพลิกตะแคงตัวที่ถูกวิธีค่ะ การนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือที่บ้านเป็นเวลานานทำให้มีการจำกัดกิจกรรมทางกาย จึงจำเป็นที่จะต้องมีการจัดท่าทาง หรือฝึกร่างกายให้มีการเคลื่อนไหวอย่างถูกต้องค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ 1. เพื่อป้องกันข้อต่อผิดรูป 2. เพื่อส่งเสริมการทำงานของอวัยวะต่างๆ 3. เพื่อส่งเสริมกิจกรรมทางกาย และ 4. เพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับค่ะ ข้อห้ามข้อควรระวัง 1. ผู้ป่วยที่มีภาวะกระดูกพรุน 2. ผู้ป่วยที่มีปัญหาระบบหายใจ 3. ผู้ป่วยผ่าสะโพกหรือมีกระดูกหัก 4. ผู้ป่วยที่มีแผลกดทับ แผลเปิด และมีสายระบายของเหลว 5. ผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารค่ะ เราทราบถึงหลักการสำคัญไปแล้ว ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการปฏิบัติกันค่ะ
การจัดท่านอนหงาย นำหมอนหนุนรองรับศีรษะถึงบริเวณต้นคอ จากนั้นนำหมอนรองใต้บริเวณเข่าทั้งสองข้าง และนำผ้าขนหนูรองแขนข้างที่อ่อนแรง การจัดท่านอนตะแคงทับด้านที่แข็งแรง ให้ผู้ป่วยกางแขนข้างที่แข็งแรงออกทางด้านข้าง จากนั้นผู้ดูแลช่วยงอเข่าและงอสะโพกข้างที่อ่อนแรง ผู้ดูแลช่วยพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยโดยจับบริเวณสะบักและสะโพกตะแคงมาด้านที่แข็งแรง จากนั้นนำหมอนมาวางไว้ที่บริเวณระหว่างขา และให้ผู้ป่วยกอดหมอนทางด้านหน้าให้สบาย การจัดท่านอนตะแคงทับด้านที่อ่อนแรง ให้ผู้ดูแลช่วยกางแขนข้างที่อ่อนแรงของผู้ป่วยมาทางด้านข้าง จากนั้นให้ผู้ป่วยชันขาข้างที่แข็งแรงขึ้น และตะแคงตัวมาทางด้านที่อ่อนแรง ผู้ดูแลนำหมอนไปวางไว้ที่บริเวณหลังและสะโพกของผู้ป่วย และจัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าตะแคงกึ่งหงาย ผู้ดูแลนำหมอนวางไว้ที่ระหว่างขา และให้ผู้ป่วยกอดหมอนทางด้านหน้า การลุกนั่งในท่านอนตะแคงทับข้างที่อ่อนแรง ชันขาข้างที่ดีขึ้น ตะแคงทับข้างที่อ่อนแรง นำมือข้างที่ดีจับข้อมือข้างที่อ่อนแรง นำขาข้างที่ดีสอดใต้ขาข้างที่อ่อนแรง จากนั้นออกแรงใช้มือข้างที่ดีดันตัวลุกขึ้นนั่ง พร้อมทั้งห้อยขาลงข้างเตียง นั่งตัวตรงมือสองข้างวางข้างลำตัวบนเตียง การลุกนั่งในท่านอนตะแคงทับข้างดี นอนตะแคงทับข้างที่ดี โดยนำมือข้างที่แข็งแรงจับข้อมือข้างที่อ่อนแรง จากนั้นงอของงอสะโพกทั้งสองข้าง โดยใช้ขาข้างที่มีแรงสอดใต้ขาข้างที่อ่อนแรง ลงน้ำหนักที่ข้อศอกและแขนข้างที่ดี เพื่อดันลำตัวขึ้น พร้อมกับห้อยขาลงข้างเตียง จากนั้นนั่งให้ตัวตรง มือสองข้างวางข้างลำตัวบนเตียง เท้าทั้งสองข้างวางราบบนพื้น